สวัสดีค่ะ วันนี้เฟนจะมารีวิวมาร์คของ SKINTIFIC นะคะ ซึ่งมันดีมาก เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องสิวได้ดีมาก ก็เฟนก็ได้ลองใช้แล้วนะคะ เฟนใช้วันเว้นวัน เพราะว่าแต่งหน้าบ่อยไปเรียน ไปเรียนก็แต่งหน้าบ่อย แต่งหน้าทุกวันเลยก็เลยใช้วันเว้นวัน ส่วนคำแนะนำของเขาก็คือในอาทิตย์หนึ่งอ่ะควรมาร์ก สองถึงสาม วัน หน้ากล่องเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ส่วนด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็ด้านข้างก็จะมีบอกสรรพคุณบอกวิธีอะไรต่างๆนะคะ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งด้านบนเขาแกะง่ายมากเลยนะ เขาทำเป็นแบบนี้ไว้ ตอนแรกเฟนไม่รู้ เฟนมาแกะตรงก้น ตรงก้นมันจะแกะยากมาก ซึ่งพอแกะจะทำให้กล่องแบบว่าขาด ตัวนี้นะคะ เฟนสั่งมาจาก Shopee เรามาเปิด ก็ตรงฝาของเขาใช่ไหม เขาก็จะเขียน SKINTIFIC อีกรอบหนึ่ง อันนี้เฟนแกะใช้แล้วนะ มันก็จะเขอะๆไม่ได้ใหม่เท่าไหร่ ก็เพิ่งใช้ไป สามสี่ ครั้ง อันเนี้ยฝานะคะ ตอนแรก พอเราเปิดใช่ปะ มันจะปิดอยู่แบบนี้ คือมันดีมากทุกคน มันจะปิดอยู่แบบนี้ ก็ให้เราเปิดออกมา แล้วก็ทาได้เลย ดีมากเหมือนลิป นี่เราหมุนนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ หมดมันก็หมุนเรื่อยๆ สามารถหมุนกลับคืนได้นะคะ เหมือนลิปมัน เหมือนแท่งลิปมัน ก็ทาทาได้เลย ก็จะมาลองเนื้อให้ดูนะคะ สวอตให้ดู ค่อยไปล้าง จะเป็นแบบนี้ สีเขียว นี่จะเป็นเนื้อสีเขียวนะคะ พอเราทามาร์กแล้วใช่ไหมคะ ให้ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกปกติเลย คือมันจะล้างง่ายมาก แล้วก็ขณะที่มาร์กน่ะ มันจะให้ความรู้สึกแบบว่าเย็นๆที่ผิว ก็ไม่ได้เย็นจนแสบอะไรนะคะ ซึ่งมันจะแบบมีความเย็นนิดนึง อะไรอย่างนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ประมาณ ราคานี้เลย ตอนนั้นเฟนซื้อตอนมันลดด้วยค่ะทุกคน ก็เฟนซื้อตอนมัน flash sale นะคะ ซึ่งถ้ามันไม่ flash sale ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้า flash sale ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย